อ่ะเรามาดูเดี๋ยวเราแจกเป็นไพ่ให้เจ๊น้องหนึ่งใบ ให้เชฟใหม่หนึ่งใบ เอามาดูใบแรกนะฮะอยากได้อะไรครับปูปู
ใช้พี่ยักษ์
อยากได้พี่ยักษ์
ยี่
ได้พี่ยักษ์จริงๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าพี่ยักษ์จริงๆด้วย
เศร้าไหม
เอา
โอ้ยพี่บอกเอาไม่อันนี้คน
ไม่ไม่ตัวละครใหม่เฮ้ย
ผมได้
ไอตัวละครใหม่ที่มันเดินป่าเนี่ย
ผมได้นั่นไหมตัวที่น้องอยากได้ไหม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แม้น้อง
เหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือตัวใหม่
ไอ้นี้ไอ้นี้คือตัวละครใหม่เหมือนกันสามี
สามี
น้องสามี
สาสามีแย่หยาดนะหยาด
หยาด หยาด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  อืม เออได้กับผู้ชายจริงอ่ะ
อย่าลืมครับผม
นึกว่าน้อง
นำตั๋วภาพยนตร์ธี่หยดไปที่บูธนะฮะเมเจอร์บ็อกซ์ออฟฟิศนะครับนำไปแลกตั๋วหนึ่งใบต่อโปสการ์ดหนึ่งใบนะฮะแล้วมาลุ้นว่าจะได้ลายไหนนะฮะว่าใครจะได้ตัว secret นะครับผมรีบๆเลยละกันของมันมีจำนวนจำกัดครับผม ได้พี่ยักษ์ได้พี่ยักษ์